วันคืนล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ใครเล่าจะรู้ ความตายในวันพรุ่ง จงเป็นคนดี คนที่มีศีล พึ่งตนพึ่งธรรม อย่าต้องเดือดร้อนใจในภายหลังเลย
สารีบุตร ถ้าเช่นนั้น เธอจงดำรงอยู่ตามธรรม ข้าพระพุทธเจ้าจะพึงทราบธรรมหรือธรรมอย่างไร พระพุทธเจ้าข้า วัตถุสำหรับธรรมวาที 18 ประการ 740 สารีบุตร เธอพึงทราบอธรรมวาทีภิกษุ ด้วยวัตถุ 18 ประการคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. แสดงสิ่งที่ไม่เป็นธรรมว่าเป็นธรรม 2. แสดงสิ่งที่เป็นธรรมว่าไม่เป็นธรรม 3. แสดงสิ่งที่เป็นวินัยว่าเป็นวินัย 4. แสดงสิ่งที่เป็นวินัยว่าไม่เป็นวินัย 5. แสดงสิ่งที่พระตถาคตมิได้ทรงภาสิทธิ์ไว้มิได้ตรัสไว้ว่าพระตถาคตทรงภาสิทธิ์ไว้ตรัสไว้ 6. แสดงสิ่งที่พระตถาคตทรงภาสิทธิ์ไว้ตรัสไว้ว่าพระตถาคตมิได้ทรงภาสิทธิ์ไว้ตรัสไว้ 7. แสดงมัญญาตอันพระตถาคตมิได้ทรงประพฤติมาว่าพระตถาคตทรงประพฤติมา 8. แสดงมัญญาตอันพระตถาคตทรงประพฤติมาแล้วว่าพระตถาคตไม่ได้ทรงประพฤติมา 9. แสดงสิ่งที่พระตถาคตมิได้ทรงบัญญัติไว้ว่าอันพระตถาคตทรงบัญญัติไว้ 10. แสดงสิ่งที่พระตถาคตทรงบัญญัติไว้ว่าพระตถาคตมิได้ทรงบัญญัติไว้ 11. แสดงสิ่งที่มิใช่อาบัติว่าเป็นอาบัติ 12. แสดงอาบัติว่าเป็นสิ่งมิใช่อาบัติ 13. แสดงอาบัติเบาว่าเป็นอาบัติหนัก 14. แสดงอาบัติหนักว่าเป็นอาบัติเบา 15. แสดงอาบัติมีส่วนเหลือหรือว่าอาบัติหาส่วนเหลือมิได้ 16. แสดงอาบัติหาส่วนเหลือมิได้ว่าเป็นอาบัติมีส่วนเหลือ 17. แสดงอาบัติชั่วหยาบว่าเป็นอาบัติไม่ชั่วหยาบ 18. แสดงอาบัติไม่ชั่วหยาบว่าเป็นอาบัติชั่วหยาบ สารีบุตร เธอพึงทราบธรรมวาทีภิกษุด้วยวัตถุ18 ประการนี้แล วัตถุสำหรับธรรมวาที 18 ประการ 741 สารีบุตรและพึงทราบธรรมวาทีภิกษุด้วยวัตถุ 18 ประการคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. แสดงสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ว่าไม่เป็นธรรม 2. แสดงสิ่งที่เป็นธรรมว่าเป็นธรรม 3. แสดงสิ่งที่ไม่เป็นวินัยว่าไม่เป็นวินัย 4. แสดงสิ่งที่เป็นวินัยว่าเป็นวินัย 5. แสดงสิ่งที่พระตถาคตไม่ได้ทรงภาสิทธิ์ไว้ไม่ได้ตรัสไว้ว่าพระตถาคตไม่ได้ทรงภาสิทธิ์ไว้ไม่ได้ตรัสไว้ 6. แสดงสิ่งที่พระตถาคตทรงภาสิทธิ์ไว้ตรัสไว้ว่า พระตถาคตทรงภาสิทธิ์ไว้ตรัสไว้ 7. แสดงมารยาทอันพระตถาคตไม่ได้ทรงประพฤติมาว่าพระตถาคตไม่ได้ทรงประพฤติมา 8. แสดงมารยาทอันพระตถาคตทรงประพฤติมาว่าพระตถาคตทรงประพฤติมา 9. แสดงสิ่งที่พระตถาคตไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ว่าพระตถาคตไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ 10. แสดงสิ่งที่พระตถาคตทรงบัญญัติไว้ว่าพระตถาคตทรงบัญญัติไว้ 11. แสดงสิ่งไม่ใช่อาบัติว่าเป็นสิ่งไม่ใช่อาบัติ 12. แสดงอาบัติว่าเป็นอาบัติ 13. แสดงอาบัติเบาว่าเป็นอาบัติเบา 14. แสดงอาบัติหนักว่าเป็นอาบัติหนัก 15. แสดงอาบัติมีส่วนเหลือว่าเป็นอาบัติมีส่วนเหลือ 16. แสดงอาบัติหาส่วนเหลือมิได้ ว่าเป็นอาบัติหาส่วนเหลือมิได้ 17. แสดงอาบัติชั่วหยาบว่าเป็นอาบัติชั่วหยาบ 18. แสดงอาบัติไม่ชั่วหยาบว่าเป็นอาบัติไม่ชั่วหยาบ สารีบุตร เธอพึงทราบธรรมวาทีภิกษุด้วยวัตถุ18ประการนี้แล พระเถรานุเถระเข้าเฝ้าทูลถามข้อปฏิบัติ ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้สดับข่าว ท่านพระมหากัสสปะได้สดับข่าว ท่านพระมหากัจจนะได้สดับข่าว ท่านพระมหาโกธิตะได้สดับข่าว ท่านพระมหากัปปินะได้สดับข่าว ท่านพระมหาจุนทะได้สดับข่าว ท่านพระอนุรุทธะได้สดับข่าว ท่านพระเรวตะได้สดับข่าว ท่านพระอุบาลีได้สดับข่าว ท่านพระอานนท์ได้สดับข่าว ท่านพระราหุลได้สดับข่าว ชาวเมืองโกสัมพีที่ก่อความบาดหมางก่อการทะเลาะก่อการวิวาททำความอื้อฉาวก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้น พากันมาสู่พระนครสาวัตถี จึงเข้าไปในพุทธสำนักถวายบังคมพระผู้มีพระภาคและนั่งเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ท่านพระราหุลนั่งเรียบร้อยแล้วได้ทูลถามข้อปฏิบัติแด่พระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าได้ข่าวมาว่าภิกษุชาวเมืองโกสัมพีที่ก่อความบาดหมางก่อการทะเลาะก่อการวิวาททำความอื้อฉาวก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้นพากันมาสู่พระนครสาวัตถี ข้าพระพุทธเจ้าจะปฏิบัติในภิกษุเหล่านั้นอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า ราหุล ถ้าเช่นนั้น เธอจงดำรงอยู่ตามธรรม ข้าพระพุทธเจ้าจะพึงทราบธรรมหรืออธรรมอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า ราหุล เธอพึงทราบอธรรมวาทีภิกษุด้วยวัตถุ18ประการ ราหุล เธอพึงทราบอธรรมวาทีภิกษุด้วยวัตถุ18ประการนี้แล ราหุล และพึงทราบธรรมวาทีภิกษุด้วยวัตถุ18ประการ ราหุล เธอพึงทราบธรรมวาทีภิกษุด้วยวัตถุ18ประการนี้แล พระมหาประชาบดีโคตมีเถรีเข้าเฝ้าทูลถามข้อปฏิบัติ พระเถรีมหาประชาบดีโคตมีได้สดับข่าวว่าภิกษุชาวเมืองโกสัมพีที่ก่อความบาดหมางก่อการทะเลาะก่อการวิวาททำความอื้อฉาวก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้นพากันมาสู่พระนครสาวัตถีจึงเข้าไปในพุทธสำนักถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วได้ยืนเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระเถรีมหาประชาบดีโคตมียืนเฝ้าเรียบร้อยแล้วทูลถามข้อปฏิบัตินี้แด่พระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าข้าได้ข่าวมาว่า ภิกษุชาวเมืองโกสัมพีที่ก่อความบาดหมางก่อการทะเลาะก่อการวิวาททำความอื้อฉาวก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้นพากันมาสู่พระนครสาวัตถีหม่อมฉันจะปฏิบัติในภิกษุเหล่านั้นอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า โคตมีถ้าเช่นนั้นเธอจงฟังธรรมในภิกษุสองฝ่าย ครั้นฟังธรรมในสองฝ่ายแล้ว ภิกษุฝ่ายใดในสองฝ่ายนั้นเป็นธรรมวาทีเธอจงพอใจความเห็นความถูกใจความชอบใจ และความเชื่อถือของภิกษุฝ่ายธรรมวาทีนั้นอันหนึ่ง วัดอย่างหนึ่งอย่างใดอันภิกษุณีสงฆ์พึงหวังต่อภิกษุสงฆ์ วัดนั้นทั้งหมดอันเธอพึงหวังแต่ธรรมวาทีภิกษุฝ่ายเดียวอนาถบิณฑิกะคหบดีได้สดับข่าวว่า ภิกษุชาวเมืองโกสัมพีที่ก่อความบาดหมางก่อการทะเลาะก่อการวิวาททำความอื้อฉาวก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้นพากันมาสู่พระนครสาวัตถี จึงเข้าไปในพุทธสำนักครั้นแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคนั่งเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง อนาถบิณฑิกะคหบดีนั่งเฝ้าเรียบร้อยแล้วได้ทูลถามข้อปฏิบัตินี้แด่พระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าข้า ได้ยินข่าวมาว่าภิกษุชาวเมืองโกสัมพีที่ก่อความบาดหมางก่อการทะเลาะก่อการวิวาททำความอื้อฉาวก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้น พากันมาสู่พระนครสาวัตถีข้าพระพุทธเจ้าข้าจะปฏิบัติในภิกษุเหล่านั้นอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า คหบดีถ้ากระนั้นท่านจงถวายทานในภิกษุสองฝ่าย ครั้นถวายทานในภิกษุสองฝ่ายแล้วจงฟังธรรมในสองฝ่ายครั้นฟังธรรมในสองฝ่ายแล้วภิกษุใดในสองฝ่ายนั้นเป็นธรรมวาทีท่านจงพอใจในความเห็นความถูกใจความชอบใจและความเชื่อถือของภิกษุฝ่ายธรรมวาทีนั้น นางวิสาขามิคารมาตาเข้าเฝ้าทูลถามข้อปฏิบัติ นางวิสาขามิคารมาตาได้สดับข่าวว่า ภิกษุชาวเมืองโกสัมพีที่ก่อความบาดหมางก่อการทะเลาะก่อการวิวาททำความอื้อฉาว ก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้น พากันมาสู่พระนครสาวัตถีจึงเข้าไปในพุทธสำนักครั้นแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคนั่งเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งนางวิสาขามิคารมาตานั่งเฝ้าเรียบร้อยแล้วได้ทูลถามข้อปฏิบัตินี้แด่พระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้า ได้ข่าวมาว่าภิกษุชาวเมืองโกสัมพีที่ก่อความบาดหมางก่อการทะเลาะก่อการวิวาททำความอื้อฉาวก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้นพากันมาสู่พระนครสาวัตถีหม่อมฉันจะปฏิบัติในภิกษุเหล่านั้นอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า วิสาขา ถ้ากระนั้นเธอจงถวายทานในภิกษุสองฝ่าย ครั้นถวายทานในสองฝ่ายแล้ว จงฟังธรรมในสองฝ่าย ครั้นฟังธรรมในสองฝ่ายแล้วภิกษุเหล่าใดในสองฝ่ายนั้นเป็นธรรมวาทีเธอจงพอใจในความเห็นความถูกใจความชอบและความเชื่อถือของภิกษุฝ่ายธรรมวาทีนั้น ครั้งนั้นพวกชาวเมืองโกสัมพีได้ไปถึงพระนครสาวัตถีโดยลำดับ จึงท่านพระสารีบุตรเข้าไปในพุทธสำนัก ครั้นแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคนั่งเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้ทูลถามข้อปฏิบัตินี้แด่พระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้าได้ข่าวมาว่า ภิกษุชาวเมืองโกสัมพีที่ก่อความบาดหมางก่อการทะเลาะก่อการวิวาททำความอื้อฉาวก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้น พากันมาถึงพระนครสาวัตถีแล้วโดยลำดับ ข้าพระพุทธเจ้าจะพึงจัดเสนาสนะสำหรับภิกษุเหล่านั้นอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า สารีบุตรถ้ากล่านั้นเธอพึงให้เสนาสนะที่ว่าง ก็เสนาสนะว่างไม่มีจะพึงปฏิบัติอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า742 สารีบุตรถ้ากละนั้น พึงทำเสนาสนะให้ว่างแล้วให้ แต่เราไม่ได้กล่าวว่าพึงห้ามเสนาสนะแก่ภิกษุผู้แก่พรรษา โดยปริยายอะไรอะไรหาไม่ได้เลยรูปใดห้ามต้องอาบัติทุกกฎ ในอามิตรเล่าจะพึงปฏิบัติอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า743 สารีบุตรพึงแบ่งอามิตรให้ภิกษุทั้งหมดเท่าๆกัน รับภิกษุผู้ยกเข้าหมู่ ครั้งนั้น ภิกษุผู้ถูกยกรูปนั้นพิจารณาถึงธรรมและวินัยอยู่ได้สำนึกข้อนี้ว่านั่นเป็นอาบัตินั่นไม่เป็นอาบัติหามิได้ เราเป็นผู้ต้องอาบัติแล้วไม่เป็นผู้ต้องอาบัติหามิได้ เราเป็นผู้ถูกยกแล้วไม่เป็นผู้ถูกยกหามิได้ เราเป็นผู้ถูกยกแล้วด้วยกรรมเป็นธรรม ไม่กำเริบควรแก่ฐานะ ครั้นแล้วเข้าไปหาภิกษุพวกที่สนับสนุนภิกษุผู้ถูกยกแล้วได้กล่าวคำนี้แก่ภิกษุพวกนั้นว่า อาวุโสทั้งหลายนั่นเป็นอาบัตินั่นไม่เป็นอาบัติหามิได้ ผมเป็นผู้ต้องอาบัติแล้วไม่เป็นผู้ต้องอาบัติหามิได้ ผมเป็นผู้ถูกยกแล้วไม่เป็นผู้ถูกยกหามิได้ผมถูกยกด้วยกรรมเป็นธรรมไม่กำเริบควรแก่ฐานะมาเถิดท่านทั้งหลายขอได้ความกรุณารับผมเข้าหมู่ด้วยเถิดขอรับ ลำดับนั้นภิกษุพวกที่สนับสนุนภิกษุผู้ถูกยกเหล่านั้นพาภิกษุผู้ถูกยกรูปนั้นเข้าไปในพุทธสำนัก ครั้นถึงแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคนั่งเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุผู้ถูกยกรูปนี้กล่าวอย่างนี้ว่าอาวุโสทั้งหลายนั่นเป็นอาบัติ นั่นไม่เป็นอาบัติหาไม่ได้ผมเป็นผู้ต้องอาบัติแล้ว ไม่เป็นผู้ต้องอาบัติหาไม่ได้ผมเป็นผู้ถูกยกแล้วไม่เป็นผู้ถูกยกหาไม่ได้ ผมเป็นผู้ถูกยกแล้วด้วยกรรมเป็นธรรมไม่กำเริบควรแก่ฐานะมาเถิดท่านทั้งหลาย ขอได้กรุณารับผมเข้าหมู่ด้วยเถิดขอรับดังนี้ พวกข้าพระพุทธเจ้าจะพึงปฏิบัติอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า744ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนั่นเป็นอาบัตินั่นไม่เป็นอาบัติหามิได้ภิกษุนั่นต้องอาบัติแล้วภิกษุนั่นไม่ต้องอาบัติหามิได้ภิกษุนั่นถูกยกแล้ว ภิกษุนั่นไม่ถูกยกหามิได้ ภิกษุนั่นถูกยกแล้วด้วยกรรมเป็นธรรม ไม่กำเริบควรแก่ฐานะเพราะภิกษุนั้นต้องอาบัติถูกยกแล้วและเห็นอาบัติฉะนั้นพวกเธอจงรับภิกษุนั้นเข้าหมู่ ภิกษุพวกที่สนับสนุนภิกษุผู้ถูกยกเหล่านั้น รับภิกษุผู้ถูกยกรูปนั้นเข้าหมู่แล้ว เข้าไปหาภิกษุพวกยกถึงที่อยู่ ได้กล่าวคำนี้แก่ภิกษุพวกยกว่าอาวุโสทั้งหลายความบาดหมางความทะเลาะความแข่งแย่งการวิวาทแห่งสงฆ์ความแตกแห่งสงฆ์ความร้าวรานแห่งสงฆ์การถือต่างกันแห่งสงฆ์การทำต่างกันแห่งสงฆ์ ได้มีแล้วเพราะเรื่องใดภิกษุนั่นนั้นต้องอาบัติแล้ว ถูกยกแล้วเห็นอาบัติและสงฆ์รับเข้าหมู่แล้วเอาละพวกเราจะทำสังฆสามัคคีเพื่อระงับเรื่องนั้น จึงภิกษุพวกยกเหล่านั้นเข้าไปในพุทธสำนักครั้นแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคนั่งเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าข้าภิกษุพวกที่สนับสนุนภิกษุผู้ถูกยกเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้ว่า อาวุโสทั้งหลายความบาดหมางความทะเลาะความแข่งแย่งการวิวาทแห่งสงฆ์ความแตกแห่งสงฆ์ความร้าวรานแห่งสงฆ์การถือต่างกันแห่งสงฆ์การทำต่างกันแห่งสงฆ์ได้มีแล้วเพราะเรื่องใดภิกษุนั่นนั้นต้องอาบัติแล้ว ถูกยกแล้วเห็นอาบัติแล้วและสงฆ์รับเข้าหมู่แล้วเอาละเราจะทำสังฆสามัคคีเพื่อระงับเรื่องนั้นดังนี้ พวกข้าพระพุทธเจ้าจะพึงปฏิบัติอย่างไรหนอพระพุทธเจ้าข้า ทรงอนุญาตให้ทำสังฆสามัคคี 745 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะภิกษุนั้นต้องอาบัติแล้วถูกยกแล้วเห็นอาบัติแล้วและสงฆ์รับเข้าหมู่แล้วถ้าเช่นนั้นจงทำสังฆสามัคคีเพื่อระงับเรื่องนั้น วิธีทำสังฆสามัคคี 746 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลสังฆสามัคคีพึงทำอย่างนี้คือภิกษุทั้งหลายทั้งที่อาพาธทั้งที่ไม่อาพาธพึงประชุมพร้อมกันทุกๆรูปรูปไหนจะให้ฉันทะไม่ได้ครั้นประชุมกันแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติทุติยกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาทำสังฆสามัคคี ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าความบาดหมางความทะเลาะความแก่งแย่งความวิวาทแห่งสงฆ์ความแตกแห่งสงฆ์ความร้าวรานแห่งสงฆ์การถือต่างกันแห่งสงฆ์การทำต่างกันแห่งสงฆ์ ได้มีแล้วเพราะเรื่องใดภิกษุนั้นนั้นต้องอาบัติแล้วถูกยกแล้วเห็นอาบัติแล้วและสงฆ์เรียกเข้าหมู่แล้ว ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงทำสังฆสามัคคีเพื่อระงับเรื่องนั้นนี่เป็นญัตติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าความบาดหมางความทะเลาะความแก่งแย่งความวิวาทแห่งสงฆ์ความแตกแห่งสงฆ์ความร้าวรานแห่งสงฆ์การถือต่างกันแห่งสงฆ์การทำต่างกันแห่งสงฆ์ได้มีแล้วเพราะเรื่องใดภิกษุนั่นนั้นต้องอาบัติแล้วถูกยกแล้วเห็นอาบัติแล้วและสงฆ์เรียกเข้าหมู่แล้วสงฆ์ทำสังฆสามัคคีเพื่อระงับเรื่องนั้น การทำสังฆสามัคคีเพื่อระงับเรื่องนั้นชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด สงฆ์ทำสังฆสามัคคีเพื่อระงับเรื่องนั้นแล้วความแตกแห่งสงฆ์ถูกกำจัดแล้วความร้าวรานแห่งสงฆ์ถูกกำจัดแล้วการถือต่างกันแห่งสงฆ์ถูกกำจัดแล้วการทำต่างกันแห่งสงฆ์ถูกกำจัดแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ สงฆ์พึงทำอุโบสถพึงสวดปาฏิโมกข์ในขณะนั้นเทียว สังฆสามัคคีสองอย่าง พระพุทธเจ้าข้าความบาดหมางความทะเลาะความแข่งแย่งความวิวาทแห่งสงฆ์ความแตกแห่งสงฆ์ความร้าวรานแห่งสงฆ์การถือต่างกันแห่งสงฆ์การทำต่างกันแห่งสงฆ์ย่อมมีเพราะเรื่องใด สงฆ์ยังไม่ทันวินิจฉัยเรื่องนั้นไม่ทันสาวเข้าไปถึงมูลเหตุจากมูลเหตุแล้วทำสังฆสามัคคีสังฆสามัคคีนั้นเป็นธรรมหรือหนอพระพุทธเจ้าข้า747อุบาลี ความบาดหมางความทะเลาะความแข่งแย่งความวิวาทแห่งสงฆ์ความแตกแห่งสงฆ์ความร้าวรานแห่งสงฆ์การถือต่างกันแห่งสงฆ์การทำต่างกันแห่งสงฆ์ย่อมมีเพราะเรื่องใด สงฆ์ยังไม่ทันวินิจฉัยเรื่องนั้นยังไม่ทันสาวเข้าไปถึงมูลเหตุจากมูลเหตุแล้วทำสังฆสามัคคีนั้นไม่เป็นธรรม พระพุทธเจ้าข้าก็ความบาดหมางความทะเลาะความแข่งแย่งความวิวาทแห่งสงฆ์ความแตกแห่งสงฆ์ความร้าวรานแห่งสงฆ์การถือต่างกันแห่งสงฆ์การทำต่างกันแห่งสงฆ์ย่อมมีเพราะเรื่องใด สงฆ์วินิจฉัยเรื่องนั้นสาวเข้าไปถึงมูลเหตุจากมูลเหตุแล้วทำสังฆสามัคคีสังฆสามัคคีนั้นเป็นธรรมหรือหนอพระพุทธเจ้าข้า148อุบาลี ความบาดหมางความทะเลาะความแข่งแย่งความวิวาทแห่งสงฆ์ความแตกแห่งสงฆ์ความร้าวรานแห่งสงฆ์การถือต่างกันแห่งสงฆ์การทำต่างกันแห่งสงฆ์ย่อมมีเพราะเรื่องใดทรงวินิจฉัยเรื่องนั้นสาวเข้าไปถึงมูลเหตุจากมูลเหตุแล้วทำสังฆสามัคคีสังฆสามัคคีนั้นเป็นธรรม สังฆสามัคคีมีเท่าไรพระพุทธเจ้าข้า อุบาลีสังฆสามัคคีมีสองอย่างคือสังฆสามัคคีเสียอัฏฐะได้พยัญชนะหนึ่งสังฆสามัคคีได้ทั้งอัฏฐะได้ทั้งพยัญชนะหนึ่ง อุบาลีสังฆสามัคคีเสียอัฏฐะแต่ได้พยัญชนะเป็นไฉนเล่า ความบาดหมางความทะเลาะความแข่งแย่งความวิวาทแห่งสงฆ์ความแตกแยกแห่งสงฆ์ ความร้าวรานแห่งสงฆ์การถือต่างกันแห่งสงฆ์การทำต่างกันแห่งสงฆ์ ย่อมมีเพราะเรื่องใดสงฆ์ยังไม่ทันวินิจฉัยเรื่องนั้นยังไม่ทันสาวเข้าไปถึงมูลเหตุจากมูลเหตุแล้วทำสังฆสามัคคีนี้เรียกว่าสังฆสามัคคีเสียอัฏฐะแต่ได้พยัญชนะ อุบาลีสังฆสามัคคีได้ทั้งอัฏฐะได้ทั้งพยัญชนะเป็นไฉนเล่า ความบาดหมางความทะเลาะความแข่งแย่งความวิวาทแห่งสงฆ์ความแตกแห่งสงฆ์ความร้าวรานแห่งสงฆ์การถือต่างกันแห่งสงฆ์การทำต่างกันแห่งสงฆ์ย่อมมีเพราะเรื่องใดทรงวินิจฉัยเรื่องนั้นสาวเข้าไปถึงมูลเหตุจากมูลเหตุแล้วทำสังฆสามัคคีนี้เรียกว่าสังฆสามัคคีที่ได้ทั้งอัฏฐะได้ทั้งพยัญชนะอุบาลีสังฆสามัคคีสองอย่างนี้แล โกสัมพิขันธกะจบ มหาวรรคจบ ผลประโยชน์ของความเป็นสมณะ ภิกษุทั้งหลาย ผลของความเป็นสมณะเป็นอย่างไรเล่า โสตาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล และอรหันตผล เหล่าใดแล ภิกษุทั้งหลาย ผลเหล่านี้เราเรียกว่าผลของความเป็นสมณะ ภิกษุทั้งหลาย ประโยชน์ของความเป็นสมณะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความสิ้นราคะ ความสิ้นโทสะ ความสิ้นโมหะ อันใดแล ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เราเรียกว่าประโยชน์ของความเป็นสมณะ ภิกษุทั้งหลาย ความเป็นสมณะเป็นอย่างไรเล่า อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้อย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งได้แก่ความเข้าใจอันถูกต้อง ความมุ่งหมายอันถูกต้อง การพูดจาอันถูกต้อง การทำการงานอันถูกต้อง การเลี้ยงชีวิตอันถูกต้อง ความพยายามอันถูกต้อง ความมีสติครองตนอันถูกต้อง ความปักใจแน่วอันถูกต้อง ภิกษุทั้งหลาย อริยอัฏฐังคิกมรรคอันนี้เราเรียกว่าความเป็นสมณะ